คนที่มีเทวดาคุ้มครองจริงๆ มีลักษณะอย่างไร ชาดกเรื่องพ่อค้าสองคนจะบอกถึงคนหนึ่งที่รวยและอีกคนหนึ่งที่ล้มละลาย ความลับนั้นอยู่ตรงนี้ ทำไมบางคนดูเหมือนโชคดีเสมอ ทำอะไรก็สำเร็จ ขายอะไรก็รวย แม้จะเจออุปสรรค แต่ก็ผ่านพ้นไปได้ทุกครั้ง ขณะที่บางคนทำบุญทุกวัน ไหว้พระสวดมนต์บริจาคทาน รักษาศีล แต่ชีวิตกลับล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำตอบที่คนส่วนใหญ่เชื่อกันคือ คนกลุ่มแรกมีบุญเก่า ส่วนคนกลุ่มหลังมีกรรมเก่า แต่พระพุทธเจ้าเคยเล่าชาดกเรื่องหนึ่งที่เปิดเผยความลับว่า การมีเทวดาคุ้มครองไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุญหรือการทำบุญเพียงอย่างเดียว มันขึ้นอยู่กับอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่า ที่คนส่วนใหญ่เคยมองข้ามมาตลอด สองพันห้าร้อย ปีแล้ว เรื่องนี้จะทำให้เห็นว่าทำไมคนบางคนถึงมีเทวดาคุ้มครองจริงๆ ขณะที่บางคนไม่มี แม้จะทำบุญมากกว่าก็ตาม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ทางสว่างธรรมะกล่อมใจ รายการที่จะพาหัวใจของทุกท่านได้หยุดพักจากความวุ่นวายภายนอก แล้วหันกลับเข้ามาเพื่อออกเดินทางผ่านเรื่องราวและธรรมะไปสู่ความสงบสุขด้วยแสงสว่างแห่งปัญญา จากคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเมืองพาราณสีเมื่อครั้งพุทธกาลมีพ่อค้าสองคนที่ทุกคนในเมืองรู้จักดี คนแรกชื่อสุริยะ เป็นพ่อค้าผ้าไหมที่ร่ำรวยที่สุดในเมือง มีร้านค้าใหญ่โตหลายแห่ง สุริยะอายุ สี่สิบห้า ปี หน้าตายิ้มแย้มเสมอ แต่งตัวดี มีลูกน้องคอยรับใช้มากมาย ส่วนคนที่สองชื่อจันทรา เป็นพ่อค้าผ้าเช่นกัน แต่มีร้านเล็กๆแค่หนึ่งแห่ง จันทราอายุ ห้าสิบ ปี ใบหน้าเหนื่อยล้า ต้องทำงานหนักทุกวันตั้งแต่เช้าจรดค่ำ สิ่งที่ทำให้คนในเมืองสงสัยคือ ทั้งสองคนทำบุญพอๆกัน ไปวัดพอๆกัน แต่ชีวิตกลับต่างกันลิบลับ จนกระทั่งวันหนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้น ทำให้ความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังถูกเปิดเผย เช้าวันหนึ่งในฤดูฝน ฝนตกหนักมาตลอดคืน ถนนในเมืองเต็มไปด้วยโคลนและน้ำขัง สุริยะตื่นขึ้นมาในบ้านหรูของตน ลูกน้องเตรียมอาหารเช้าไว้ให้พร้อม ขณะนั่งกินข้าวอยู่นั้น ลูกน้องวิ่งมารายงานว่า นายท่าน วันนี้ฝนตกหนัก ถนนไปร้านค้าเกิดน้ำท่วม สุริยะโบกมือ ไม่เป็นไร ให้คนงานไปเปิดร้านแทน วันนี้ข้าจะพักผ่อน ในขณะเดียวกัน จันทราตื่นแต่เช้ามืด แม้ฝนจะตกหนักแค่ไหน เขาสวมเสื้อกันฝน หยิบร่ม เตรียมตัวเดินไปร้านเหมือนทุกวัน ภรรยาของจันทราเป็นห่วง วันนี้ฝนตกหนัก พักสักวันได้ไหม จันทราส่ายหน้า ลูกค้าอาจจะมา ถ้าไม่เปิดร้านเขาจะผิดหวัง จันทราเดินลุยน้ำลุยโคลนไปตามถนน ร่มแทบไม่ช่วยอะไร เพราะฝนตกและลมแรง ทันใดนั้น เขาเห็นชายชราคนหนึ่งล้มลงข้างทาง พยายามลุกแต่ลุกไม่ขึ้น ชายชรานั้นดูอายุมากแล้ว ผมขาวโพลน ตัวสั่นเพราะหนาวและเปียกฝน จันทราไม่ลังเล วิ่งเข้าไปช่วยพยุงชายชราขึ้นมา ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า บาดเจ็บตรงไหนไหม ชายชราพูดเสียงแผ่ว ข้า ข้าหิว ไม่ได้กินอะไรมาสามวันแล้ว จันทราไม่รอช้า อุ้มชายชราไปที่ร้านข้าวต้มใกล้ๆเขา สั่งข้าวต้มร้อนๆสองชาม น้ำอุ่นและผลไม้ให้ชายชรากิน เขานั่งคอยดูแลจนชายชรากินอิ่ม สีหน้าเริ่มดีขึ้น เมื่อชายชรากินเสร็จ เขาเงยหน้ามองจันทราด้วยสายตาแปลกๆ สายตาที่ดูทะลุทะลวง ราวกับมองเห็นจิตวิญญาณ เจ้าเป็นพ่อค้า แต่ทำไมไม่รวย ชายชราถามตรงๆ จันทราอึ้งไปนิด ท่านรู้ได้ยังไงว่าข้าเป็นพ่อค้า ชายชรายิ้มบางๆ ข้ารู้หลายอย่างที่เจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมี ท่านหมายความว่ายังไง ชายชราลุกขึ้นยืน ร่างกายที่ดูอ่อนแอกลับดูมั่นคงอย่างประหลาด เจ้ามีสิ่งที่หายาก แต่เจ้าไม่รู้วิธีใช้ เลยยากจนมาตลอดชีวิต จันทรายิ่งงง ข้ามีอะไรที่หายาก ชายชรายิ้มกว้างขึ้น เทวดา เจ้ามีเทวดาคุ้มครองตั้งแต่เกิด จันทราตกใจ เทวดาคุ้มครอง แต่ทำไมชีวิตข้าถึงลำบากขนาดนี้ ชายชราหัวเราะเบาๆ นั่นแหละคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด การมีเทวดาคุ้มครอง ไม่ได้แปลว่าจะรวย จะสบาย จะไม่เจอปัญหา แต่แปลว่า เจ้าจะไม่ตาย จะไม่พิการ จะไม่เจ็บป่วยหนักจนทำงานไม่ได้ จันทราคิดทบทวน จริงอย่างที่ชายชราว่า เขาไม่เคยป่วยหนักเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่นั่นยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ชายชราพูดต่อ ประเด็นคือทำไมเจ้าถึงมีเทวดาคุ้มครอง ขณะที่คนอื่นไม่มี เพราะข้าทำบุญหรือเปล่า จันทราถาม ชายชราส่ายหน้า ไม่ใช่ คนทำบุญมีเยอะ แต่ไม่ได้ทุกคนจะมีเทวดาคุ้มครอง เจ้ารู้จักสุริยะ พ่อค้าผ้าไหมไหม ข้ารู้จัก เขาเป็นพ่อค้าที่รวยที่สุดในเมือง เขาไม่มีเทวดาคุ้มครอง ชายชราพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่เขารวยมาก ทำอะไรก็สำเร็จ นั่นเพราะเขามีดวง มีบุญเก่า มีสมอง แต่ไม่มีเทวดา ความแตกต่างจะเห็นชัดเมื่อเขาเจอกับวิกฤตครั้งใหญ่ คนไม่มีเทวดาคุ้มครอง เมื่อดวงหมด บุญเก่าหมด จะล่มสลายในพริบตา แต่คนมีเทวดาคุ้มครอง แม้จะจน แต่จะไม่ถึงกับอดตาย จะมีทางรอดเสมอ แล้วทำไมข้าถึงมีเทวดาคุ้มครอง จันทราถามด้วยความอยากรู้ ชายชราจ้องตาจันทรานิ่ง เจ้าสังเกตไหมว่า เจ้าทำอะไรต่างจากคนอื่น จันทราครุ่นคิด ข้าก็ทำเหมือนคนอื่นนั่นแหละ ทำมาหากินดูแลครอบครัว ชายชราชี้นิ้วมาที่จันทรา เจ้าต่างจากคนอื่นมาก วันนี้ฝนตกหนัก พ่อค้าคนอื่นพักผ่อนอยู่บ้าน แต่เจ้าออกมาทำงาน เจ้าเจอข้าล้มอยู่ข้างทาง เจ้าช่วยโดยไม่ลังเล ไม่คิดว่าจะเสียเวลา เจ้ารู้ไหมว่านี่คือเหตุผลที่เจ้ามีเทวดาคุ้มครอง แค่ช่วยคนแค่นี้เอง จันทราถาม ชายชราส่ายหน้า ไม่ใช่แค่การช่วย แต่เป็นความคิดและหัวใจ ขณะที่ช่วย เทวดาไม่ได้ดูแค่การกระทำ แต่ดูเจตนาที่แท้จริงในใจ คนส่วนใหญ่ทำบุญเพื่อหวังผลบุญ ช่วยคนเพื่อหวังได้บุญ ให้ทานเพื่ออยากรวย แต่เจ้าไม่ได้คิดแบบนั้น เจ้าช่วยข้าเพราะเห็นข้าลำบาก ไม่ได้หวังอะไร เจ้าไปเปิดร้านทุกวัน ไม่ใช่เพื่อจะรวย แต่เพราะไม่อยากให้ลูกค้าผิดหวัง เจ้าทำงานหนักไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อให้ครอบครัวมี นี่คือความแตกต่าง คนที่ทำดีโดยไม่หวังผล เทวดาจะคุ้มครอง ส่วนคนที่ทำดีเพื่อหวังผล จะได้แค่ผลบุญ ไม่ได้การคุ้มครอง เจ้าอยากรู้ไหมว่าทำไมข้าถึงรู้เรื่องนี้ ชายชราถาม จันทราพยักหน้า สายตาเต็มไปด้วยความสงสัย เพราะข้าไม่ใช่คนธรรมดา ชายชรายืดตัวขึ้น ทันใดนั้นร่างชราก็เริ่มเปลี่ยน แสงสว่างเรืองรองปกคลุมรอบกาย ในพริบตา ชายชรากลายเป็นเทวดาในชุดขาวบริสุทธิ์ มีรัศมีส่องสว่าง จันทราตกใจจนแทบหายใจไม่ออก รีบคุกเข่าลงกราบ ไม่ต้องกราบ เทวดาพูดเสียงนุ่มนวล ข้ามาเพื่อบอกความจริงให้เจ้ารู้ เจ้าคือหนึ่งในไม่กี่คนที่เรามองเห็นแสงสว่างในจิตใจ แต่ระวังอีกไม่นานจะมีการทดสอบครั้งใหญ่เกิดขึ้น ทั้งเจ้าและสุริยะจะต้องเจอกับมัน และผลที่ได้จะต่างกันมาก ภายในเจ็ดวันจะมีพายุใหญ่ถล่มเมืองนี้ น้ำจะท่วมสูง บ้านเรือนพังทลาย คลังสินค้าจะถูกน้ำพัดพาไป คนไม่มีเทวดาคุ้มครองจะสูญเสียทุกอย่าง พูดจบ เทวดาก็หายไปในแสงสว่าง เหลือแค่จันทราที่นั่งตะลึงดูคนเดียว จันทรากลับมาที่ร้าน ในใจยังคิดถึงคำพูดของเทวดา เขาลังเลว่าควรบอกใครหรือไม่ ใครจะเชื่อว่าเขาเจอเทวดา ในที่สุดเขาตัดสินใจบอกเฉพาะภรรยาและลูกๆเท่านั้น เราต้องเตรียมตัวเก็บของสำคัญไว้ที่สูง เตรียมเสบียงอาหาร ในขณะเดียวกัน สุริยะกำลังนั่งนับเงินในคลังสินค้าขนาดใหญ่ เดือนนี้กำไรดีมาก อีกไม่นานข้าจะรวยที่สุดในแคว้นนี้ เขาวางแผนจะซื้อผ้าไหมจากพ่อค้าต่างเมืองอีกจำนวนมาก แม้จะเห็นฝนตกหนักผิดปกติ แต่สุริยะก็ไม่ได้คิดอะไร วันแรกฝนเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆ จันทราย้ายของขึ้นชั้นสอง เพื่อนบ้านหัวเราะเยาะ <laughs> จันทราเป็นบ้าหรือไง ฝนแค่นี้กลัวอะไร วันที่สอง น้ำในแม่น้ำเริ่มสูงขึ้น จันทราแจกข้าวสารให้เพื่อนบ้านยากจน เก็บไว้เถอะ เผื่อน้ำท่วมจะได้มีกิน คนยากจนรับไปด้วยความขอบคุณ แต่คนมีฐานะกลับหัวเราะเยาะ วันที่สามข่าวลือเริ่มแพร่ว่าเขื่อนทางเหนือเริ่มเรื่อ จันทราไปหาสุริยะ ท่านครับ เราว่าเราควรย้ายของขึ้นที่สูง สุริยะหัวเราะดัง <laughs> จันทรา เจ้ากลัวน้ำเหรอ คลังของข้าแข็งแรง ไม่มีอะไรพังหรอก วันที่สี่เริ่มมีข่าวว่าหมู่บ้านทางเหนือน้ำท่วมหนัก จันทราตัดสินใจขนของที่สำคัญไปฝากที่วัดบนเขา สุริยะเห็นจันทราขนของก็ส่ายหัว จันทราขี้กลัวทำเกินจริง วันที่ห้าฝนตกหนักจนถนนเริ่มน้ำท่วม แต่สุริยะยังซื้อผ้าไหมเพิ่ม ช่วงนี้ราคาถูกซื้อตุนไว้ พอน้ำลดขายได้กำไรงาม วันที่หกทางการเริ่มประกาศเตือนภัย แต่สุริยะไม่สนใจ ข้าอยู่ที่นี่มาสี่สิบปี ไม่เคยมีน้ำท่วมหนักถึงคลังสินค้าหรอก จันทรานำภรรยาและลูกๆไปพักที่วัดบนเขาก่อน แต่ตัวเองยังกลับมาช่วยคนอื่น คืนวันที่เจ็ดเสียงฟ้าร้องดังสนั่น ฝนตกหนักราวกับฟ้ารั่ว ทันใดนั้น เสียงแตกดังสนั่นขึ้น เขื่อนทางเหนือพังทลาย น้ำป่าไหลบ่าถล่มลงมาดุจคลื่นยักษ์ สูงกว่าสามช่าง คนในเมืองตื่นตระหนกวิ่งหนีกันอลหม่าน จันทราที่อยู่ในเมืองวิ่งไปเตือนบ้านที่ยังไม่รู้ข่าว น้ำกำลังมา รีบหนีเร็ว เขาตะโกนทุกบ้าน สุริยะที่กำลังหลับอยู่ในบ้านถูกลูกน้องปลุกว่า นายท่าน น้ำท่วมคลังสินค้าแล้ว สุริยะตกใจวิ่งไปที่คลังสินค้า เห็นน้ำท่วมสูง แล้วผ้าไหมลอยไปตามน้ำ ช่วยด้วย ช่วยเก็บของหน่อย เขาตะโกน แต่ลูกน้องต่างหนีไปหมดแล้ว สุริยะพยายามลากกระสอบผ้าไหม แต่มันหนักเกินไปเพราะเปียก น้ำไหลแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาลื่นล้ม น้ำพัดจนแทบจมน้ำ ทันใดนั้นมีมือแข็งแรงดึงเขาขึ้นมา เป็นจันทรา อย่าเอาชีวิตไปแลกกับทรัพย์สิน จันทราตะโกน ปล่อยข้า ของข้าทั้งนั้น สุริยะพยายามดิ้น แต่จันทราลากเขาขึ้นฝั่งจนได้ ทิ้งให้ผ้าไหมทั้งหมดลอยไปตามน้ำ สุริยะนั่งมองคลังสินค้าที่พังทลาย ทรัพย์สินทั้งหมดหายไปกับน้ำ ข้าจน ข้าไม่มีอะไรเหลือแล้ว เขาร้องไห้ เมื่อน้ำลดความเสียหายปรากฏชัด บ้านเรือนพังเสียหายมากมาย สุริยะเหลือแค่ตัวเปล่า ไม่มีเงิน ไม่มีสินค้า ไม่มีแม้แต่บ้าน แต่จันทรา แม้ร้านจะพัง แต่ของที่เขาย้ายไปไว้ที่วัดยังปลอดภัย จันทรานำข้าวสารและเสบียงที่เก็บไว้มาแจกจ่ายผู้ประสบภัย คนที่เคยหัวเราะเยาะจันทรา ตอนนี้ต้องมาขอความช่วยเหลือ สุริยะยืนต่อแถวรับแจกข้าวสาร ในใจเต็มไปด้วยความอับอาย จันทราให้ข้าวสารกับสุริยะโดยไม่พูดอะไร แต่ให้มากกว่าคนอื่นเสียอีก สุริยะนั่งอยู่ในที่พักชั่วคราว ชีวิตเปลี่ยนไปสิ้นเชิง จากเศรษฐีกลายเป็นคนจน จากมีลูกน้องรับใช้กลายเป็นต้องพึ่งพาผู้อื่น ทำไม ทำไมชีวิตข้าถึงเป็นแบบนี้ เขาถามตัวเอง จันทรามาเยี่ยม นำอาหารและน้ำมาให้ มาสมเพชข้าเหรอ สุริยะพูดเสียงขม ไม่ ข้ามาช่วย เพราะเราเป็นพ่อค้าด้วยกัน จันทราตอบ ทำไมเจ้าถึงรู้ว่าจะมีน้ำท่วม สุริยะขาม จันทราเงียบไปนิด แล้วเล่าเรื่องที่เจอเทวดาให้ฟัง ตอนแรกสุริยะไม่เชื่อ แต่พอคิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา เขาเริ่มเห็นความจริง จันทราเตรียมตัวได้ทันเพราะรู้ล่วงหน้า แต่ทำไมเทวดาถึงมาเตือนเจ้า ไม่มาเตือนข้า สุริยะถาม เทวดาบอกว่า ข้ามีเทวดาคุ้มครอง เพราะข้าทำดี โดยไม่หวังผล สุริยะนิ่งคิด เขาทำบุญมากจริง แต่ทุกครั้งก็หวังผลตอบแทน บริจาคเงินวัดเพื่อให้คนยกย่อง ให้ทานเพื่อหวังบุญ ช่วยคนเพื่อให้เขาติดหนี้บุญคุณ ข้าทำดีเพื่อตัวเองมาตลอด สุริยะพึมพำ จันทราวางมือบนไหล่สุริยะ ยังไม่สายที่จะเริ่มใหม่ คืนนั้น ขณะที่สุริยะนอนไม่หลับคิดถึงชีวิตที่ผ่านมา ทันใดนั้นแสงสว่างปรากฏในห้อง เทวดาองค์เดิมปรากฏ สุริยะตกใจจนตัวสั่นรีบคุกเข่าลง ท่าน ท่านคือ ใช่ ข้าคือเทวดาที่ไปหาจันทรา ทำไมท่านไม่มาเตือนข้า ทำไมข้าไม่มีเทวดาคุ้มครอง เทวดาถอนหายใจ เจ้ามีโอกาสทุกวัน แต่เจ้าเลือกเดินทางตรงข้าม จำวันที่ฝนตกได้ไหม ถ้าเจ้าออกมาเหมือนจันทรา เจ้าก็จะเจอข้า แต่เจ้าเลือกนอนพัก เพราะคิดแต่เรื่องตัวเอง เทวดาไม่ได้ดูว่าใครทำบุญมาก แต่ดูว่าใครมีใจบริสุทธิ์ เจ้าต้องการรู้วิธีให้มีเทวดาคุ้มครองไหม เทวดาถาม สุริยะพยักหน้า แรง ข้าอยากรู้ ข้าจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หนึ่ง ทำดีโดยไม่หวังผล อย่าคิดว่าจะได้อะไรตอบแทน สอง ช่วยคนที่ช่วยตัวเองไม่ได้ ไม่ใช่ช่วยคนที่จะให้ประโยชน์เจ้า สาม เมื่อเห็นคนลำบาก อย่ารีรอ อย่าคำนวณ จงช่วยทันที สี่ แบ่งปันแม้ตัวเองมีน้อย เพราะน้ำใจสำคัญกว่าปริมาณ ห้า อย่าโอ้อวดเมื่อทำดี ความดีที่แท้จริงไม่ต้องการคำชม แต่ข้าเตือนเจ้า มันไม่ง่าย เพราะเจ้าติดนิสัยเดิมมานาน ถ้าเจ้าทำได้จริง สักวันเทวดาจะปรากฏให้เห็น รุ่งเช้า สุริยะเริ่มชีวิตใหม่ด้วยการช่วยเก็บกวาดวัด ไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยเป็นเศรษฐี เขาทำงานเงียบๆ เห็นยายชราแบกของหนัก เขาวิ่งไปช่วยโดยไม่ถูกขอร้อง เห็นเด็กหิว เขาแบ่งข้าวก้อนเดียวที่มีให้ครึ่งหนึ่ง จันทราเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงของสุริยะด้วยความยินดี ข้ามีงานพิเศษให้ ท่านมาช่วยที่ร้านข้าไหม จันทราเสนอ สุริยะรับคำด้วยความขอบคุณ ไม่ถือตัวว่าเคยรวยกว่าเขา เขาทำงานหนัก ซื่อสัตย์ ไม่บ่น ไม่เปรียบเทียบกับอดีต เวลาผ่านไปหนึ่งปี เมืองฟื้นตัวจากน้ำท่วม สุริยะยังคงทำงานกับจันทราและเริ่มมีเงินเก็บบ้าง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปมากคือตัวเขาเอง จากคนเย่อหยิ่งกลายเป็นคนถ่อมตน เขายังคงช่วยเหลือผู้อื่นทุกวันโดยไม่หวังอะไรตอบแทน คนในเมืองเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงและให้ความเคารพนับถือ จันทราสอนวิธีการค้าที่ไม่เอาเปรียบใคร และที่สำคัญกว่าคือ สอนวิธีคิดการค้าที่ดี ไม่ใช่แค่หากำไร แต่ต้องทำให้ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ วันหนึ่ง มีโจรกลุ่มใหญ่บุกเข้ามาในเมือง พวกเขาปล้นร้านค้า ทำร้ายคนที่ขัดขืน สุริยะเห็นโจรกำลังจะทำร้ายเด็กเล็ก ไม่ลังเลวิ่งเข้าไปขวาง อย่าทำร้ายเด็ก เอาของข้าไปเถอะ เขายื่นเงินที่เก็บมาทั้งหมด โจรโกรธที่ถูกขัดขวาง ชักดาบจะฟันสุริยะ ทันใดนั้น ดาบของโจรหักเป็นสองท่อนอย่างไม่น่าเชื่อ แสงสว่างปรากฏรอบตัวสุริยะทำให้โจรตกใจวิ่งหนี สุริยะมองรอบตัว เห็นเขาร่างจางๆของเทวดายืนอยู่ข้างๆ ท่านคุ้มครองข้า สุริยะน้ำตาไหล เทวดาพยักหน้า ตั้งแต่วันที่เจ้าเริ่มมีใจบริสุทธิ์ เราก็อยู่กับเจ้า หลังเหตุการณ์นั้น คนในเมืองมารุมล้อมสุริยะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมมีแสงสว่าง ทำไมดาบโจรถึงหัก สุริยะเงียบ เขาไม่อยากโอ้อวด แต่จันทราพูดขึ้น เพราะสุริยะมีเทวดาคุ้มครองเหมือนกับข้า และทำไมพวกท่านถึงมี แต่เราไม่มี คนถาม จันทราเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่เทวดาเคยบอก ไม่ใช่เรื่องการทำบุญมากน้อย แต่เรื่องเจตนาในใจ ดูสุริยะสิ เขาเสียทุกอย่างในน้ำท่วม แต่ยังแบ่งข้าวให้คนอื่น เขาไม่มีอะไร แต่ยอมเสี่ยงชีวิตช่วยเด็ก นั่นคือใจที่บริสุทธิ์ เมื่อพระพุทธเจ้าเล่าเรื่องนี้จบ พระองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายรู้ไหมว่าเทวดาที่ว่านั้นคือใคร เทวดานั้นคือสาวกของเราในอดีตชาติที่มาทดสอบจิตใจมนุษย์ เทวดามีจริง แต่จะไม่คุ้มครองใครง่ายๆ ต้องมีคุณสมบัติพิเศษที่คนส่วนใหญ่ไม่มี หนึ่ง ต้องมีความเมตตาที่แท้จริง ไม่เลือกหน้า สอง ต้องเสียสละได้แม้ตนเองลำบาก สาม ต้องกล้าทำดี แม้ไม่มีคนเห็น สี่ ต้องไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ห้า ต้องทำต่อเนื่อง ไม่ใช่ทำชั่วคราว คนส่วนใหญ่คิดว่าทำบุญมากจะมีเทวดาคุ้มครอง ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิด คนร่ำรวยทำบุญมาก แต่ถ้าทำเพื่อหวังผล เทวดาไม่สนใจ คนคิดว่าสวดมนต์ไหว้พระจะมีเทวดาคุ้มครองก็ผิดอีก ถ้าสวดเพื่อขอสิ่งนั้นสิ่งนี้ เทวดาไม่มา คนคิดว่าถือศีลเคร่งครัด จะมีเทวดาคุ้มครองก็ไม่พอ ถ้าถือศีลแต่ใจไม่เมตตา เทวดาไม่เข้าใกล้ ความจริงคือ เทวดาดูที่หัวใจ ไม่ใช่ดูที่การกระทำที่ไม่บริสุทธิ์ ภิกษุทั้งหลายจงจำไว้ คนที่มีเทวดาคุ้มครองจริงๆ อาจจะไม่รวย แต่จะไม่ตายง่ายๆ ไม่พิการ ไม่ล้มละลายจนไม่มีทางลุก จะมีทางรอดเสมอในยามวิกฤต มีคนช่วยในยามลำบาก แต่สิ่งสำคัญกว่าคือ จิตใจจะสงบไม่ทุกข์ใจแม้จะจน ส่วนคนไม่มีเทวดาคุ้มครอง แม้รวย แต่จิตใจทุกข์ กลัวจะจน กลัวจะตาย กลัวจะเสีย กลัวตลอดเวลา ดังนั้นอย่ามัวแต่สะสมทรัพย์ จงสะสมคุณธรรม อย่ามัวแต่หาเงิน จงหาใจที่บริสุทธิ์ เพราะเงินช่วยได้แค่ชั่วคราว แต่เทวดาคุ้มครองได้ทั้งชีวิต ในยุคนี้คนที่มีเทวดาคุ้มครองมีน้อยมาก เพราะทุกคนทำดีเพื่อหวังผล โพสต์ลงโซเชียลเพื่อให้คนชม บริจาคเงินแล้วถ่ายรูป ช่วยคนแล้วอวด นั่นไม่ใช่ใจบริสุทธิ์ ใจบริสุทธิ์คือ ช่วยแล้วไม่บอกใคร ให้แล้วไม่ระลึกถึง เห็นคนล้มรีบไปช่วย ไม่ต้องคิดว่าจะได้อะไร เห็นคนหิว แบ่งข้าว ไม่ต้องหวังว่าเขาจะตอบแทน ทำแบบนี้ทุกวัน ไม่ใช่ทำแค่วันพระ ทำจนเป็นนิสัย ไม่ใช่ทำเพราะกลัวบาป ถ้ายังทำเพื่อหวังผล เทวดาจะไม่มา แต่ถ้าเริ่มเปลี่ยนใจได้ตั้งแต่วันนี้ สักวันหนึ่ง เทวดาจะปรากฏให้เห็น แต่อย่าทำเพื่อให้เทวดามา เพราะนั่นก็คือการหวังผลอีกแบบ จงทำเพื่อความถูกต้อง ทำเพื่อความดีงาม แล้วเทวดาจะมาเอง โดยที่เราไม่ต้องขอ นี่คือความลับของคนที่มีเทวดาคุ้มครองจริงๆ ความลับที่คนส่วนใหญ่รู้แต่ทำไม่ได้ เพราะใจยังไม่บริสุทธิ์พอ จงจำไว้ว่า เทวดาคุ้มครองคนดี ไม่ใช่คนทำบุญ แต่คุ้มครองคนที่มีใจบริสุทธิ์จริง